สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสแลสภานะครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้อยู่กับผมคณรัตน์ยินดีมิตรเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังจับกระแสแลสภาในช่วงเย็นวันนี้ครับเราจะพาไปติดตามนะครับการทำงานของคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรครับกับการเสนอร่างแก้ไขครับประมวลกฎหมายอาญาเปลี่ยนจากการกักขังแทนค่าปรับนะครับเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสภาผู้แทนราษฎรร่างกฎหมายฉบับนี้มีสาระสำคัญเป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงหากผลักดันสำเร็จแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนในมิติใดบ้างวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านนั้นของท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องครับท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรมาร่วมพูดคุยขณะนี้ท่านสฤษดิ์พงษ์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับท่านสฤษดิ์พงษ์ครับ
สวัสดีครับน้องคณรัฐนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟัง และผู้ติดตามในรายการจับกระแสแลสภาทุกท่านนะครับ
ครับเบื้องต้นสอบถามถึงที่มาที่ไปนะครับของการจัดทำและเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเปลี่ยนจากการกักขังแทนค่าปรับเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสภาผู้แทนราษฎรครับท่านครับ
คือโดยหลักการและวิธีคิดนะครับในเรื่องของ เอ่อโทษทางอาญาเนี่ย แล้วก็เราจะมี ได้เห็นว่ามันจะมีโทษในเรื่องของกักขังแทนค่าปรับหลังจากที่ มีการพิจารณาโทษเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีโทษปรับ ที่จริงแล้วมีโทษปรับสถานเดียวก็คือไม่มีโทษจำคุก
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าผู้ต้องโทษ มีเงิน
ครับ
ก็เอาเงินไปจ่าย ก็ สามารถที่จะกลับบ้านได้
ครับ
ก็ให้แต่ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าในกรณีผู้ต้องโทษ มีความยากจน
ครับ
แล้วก็ไม่สามารถหาเงินไปชำระค่าปรับได้ ในทางกฎหมายก็เขียนว่าถ้าอย่างนั้นก็จะต้องให้ ผู้ถูกลงโทษที่มีโทษในทาง ปรับเนี่ยครับต้องไปชดใช้ถูกกักขังก็เรียกว่ากักขังก็ไปถูกจำขังกักขังบริเวณ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะหักกับ ค่าปรับ
ครับ
โดยอัตราเฉลี่ยก็ในปัจจุบันก็ห้าร้อยบาทต่อวัน
อืมครับ
สมมติว่าถูกปรับ สองพัน
ครับ
ก็ต้องไปถูกขังอยู่
สี่วัน
สี่วัน
ครับ
ซึ่งผมมองเห็นลักษณะในการกักขังแทนค่าปรับนี้ในปัจจุบันเนี่ย ผมว่าไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ไม่สอดคล้องกับ สภาพสังคม
อืม
และเราก็เป็นการหาทางออก
ครับ
หาทางออกได้ว่าคือบุคคลที่มีค่าปรับอย่างเดียวเนี่ยก็โดยหลักการก็ ไม่น่าที่จะเป็นบุคคลที่มีความผิดร้ายแรง
อืม
แล้วก็การที่ไปกักขังอาจจะบางแห่งมีข้อจำกัดในเรื่องของการกักขังอาจจะไปกักขังโดยรวมกับในฐานความผิดอื่น
ครับ
ก็จะทำให้ประการที่หนึ่งจะทำให้ความรู้สึกของ คนยากจนเหล่านี้ครับหรือถูกการกระทำอาจจะ ไม่ได้เจตนาหรือไม่ได้ตั้งใจก็ก็ดีแล้วก็ไม่ใช่
ครับ
เป็นผู้ร้ายโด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 ยสันดาน
ครับ
ในทางภาษากฎหมายก็ใช่ว่าไม่ไม่ใช่เป็นผู้ร้ายโดยโดยสันดานคือโดยโดยเจตนาในการกระทำความผิดอะไรต่างนี้ครับอาจจะทำด้วยความจำเป็นหรืออะไรต่างๆนั่นนะเพราะฉะนั้นการที่จะให้คนเหล่านี้
ครับ
เขาอยู่กับครอบครัว
ครับ
ซึ่งโดยหลักการแล้วนั้นเนี่ยแต่ละคนแต่ละความผิดนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอาจจะมี เป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้ แล้วก็อาจจะมีพ่อแม่อาจจะมีลูกอาจจะมีใครที่ต้องรับผิดชอบ ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย การที่จะไปถูกกักขังเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีโทษกักขังสูงสุดในกรณีที่มีโทษปรับสูงอย่างนี้ก็กักขังได้ถึงสองปีอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งก็ มีเวลาไม่น้อยการกักขังคนเนี่ย แม้กระทั่งถูกจำคุกหรือกักขังหนึ่งวันก็ขาดอิสรภาพก็ทรมานแล้ว
ครับ
นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างปัญหาให้ครอบครัวเขา สร้างให้ปัญหาเกิดสภาพจิตใจเขาที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ควรที่จะ มีการแก้ไขกฎหมาย โดยเอาคนเหล่านี้เนี่ยไปบำเพ็ญประโยชน์ในทางสังคม
ครับ
เนี่ยครับก็เปลี่ยนจากโทษปรับ ก็วันนี้เราทำงาน ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท
ครับ
เอาแต่ โทษโทษหักการกักขังก็ห้าร้อยบาท ก็ให้เขาทำ บำเพ็ญประโยชน์ในส่วนที่เขามีความสามารถเฉพาะ
อืม ครับ
อย่างกรณี ช่างแรงงานอย่างเนี้ยอย่างกรณีผู้ใช้แรงงานไปกระทำความผิดเนี่ยเราก็อาจจะให้เขา
ครับ
ใช้แรงงานไปทำบำเพ็ญประโยชน์ไปไปขุด ทางท่อระบายน้ำไปรื้ออะไรอย่างเนี้ยเหมือนกับกรณีนักโทษที่ใกล้พ้นผิด
ครับ อา
แต่ถ้ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยเราก็จะต้องแยกประเภทอาชีพที่ให้เขาสามารถที่จะทำได้เช่นว่าช่างไม้ช่างทาสีช่างเหล็กก็ให้เขาไปบำเพ็ญประโยชน์ทาสีให้กับทางแขวงการทาง
ครับ
ป้ายอะไรต่างๆสะพานที่ชำรุด
ครับ
ไปล้างสะพานไปทำอะไรเนี่ย
ครับ
ผมผมคิดว่าทางนี้เป็นทางออก ที่ทำให้เกิดประโยชน์และคือวินวินทุกฝ่าย
อืม
ฝ่ายรัฐก็ได้แรงงาน โดยที่ไม่ต้องจ้าง
ครับ
ฝ่ายที่ถูกกระทำความผิดที่จ่ายค่าปรับถูกกักขัง ก็ยังอยู่กับครอบครัวได้
ครับ
นะครับผมเนี่ยผมคิดว่าการบำเพ็ญประโยชน์แทนค่าปรับเนี่ยเป็นทางเลือก ที่จะให้ผู้กระทำผิดสามารถชดใช้ความผิดโดยโดยการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับเราอาจจะใช้ว่ากิจกรรมใดที่เป็นประโยชน์ก็ระบุไปซึ่งจะต้องต้องต้องมีการแก้ไขกฎหมายเช่นมีประโยชน์ต่อสังคมอย่างไร
ครับ
แทนการจ่ายค่าปรับเป็นเงินสด
ครับ
อ่าอย่างนี้ครับซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้ผู้กระทำความผิดได้สำนึก ได้สำนึกและปรับปรุงพฤติกรรมของตนการที่ผมไปทาสีหรือไปไปทำอะไรเนี่ยจิตสำนึกผมเนี่ย
ครับ
ถ้าผมไม่กระทำความผิด ผมวันนี้ก็คงจะไม่ถูกกำกับควบคุมมาจะต้องให้มาบำเพ็ญประโยชน์อย่างนี้
ครับ
ดีกว่าไปนั่งนิ่งๆ แล้วกักขังบริเวณ
ครับ
แล้วก็ไป ให้ราชทัณฑ์หรือให้หน่วยควบคุมเนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
รัฐก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตรงนี้ครับแล้วก็ทำให้เกิดจิตสำนึกที่จะต้องปรับปรุงพฤติกรรมของตนว่า ในโอกาสต่อไปเราคงจะต้องไม่ประมาท และเราคงจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำรงชีวิตอยู่
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ สำหรับเสียงสะท้อนในที่ประชุมทางกรรมาธิการแต่ละคนมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับท่านครับ
คือในเบื้องต้นเรื่องนี้ครับผมเสนอกฎหมายในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้ว ที่ น้องคณะรัฐเนี่ยครับน้องแมนพูดว่า
ครับ
ผมเป็นประธานคณะกรรมการแรงงานเนี่ยที่จริงแล้วในส่วนของบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการแรงงานเนี่ยเราก็ ก็ทำกฎหมายแรงงาน
ครับ
นะทำหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งคิดว่า ในเรื่องของเอ่อ โทษทางอาญาเนี่ยควรจะได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ มีการ ยกร่างในการแก้พระราชบัญญัติตามประมวลวิอาญามาตราหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า
ครับ
ในเรื่องของ ใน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 เรื่องของ ใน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 กฎหมายก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
ก็ก็ก็เสนอไปในการแก้ไขนะครับ ในเรื่องประมวลกฎหมายวิธีพิจารณานะครับในเรื่องของการประกันตัวผู้ต้องหา
ครับ
คือการการประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็ คือโดยหลักการเนี่ยเวลา ใครถูกจับขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่มีหลักทรัพย์ ประกันเนี่ยเราก็จะมี บริษัทเอกชน
ครับ
บริษัทเอกชนเช่นว่าจะต้องไป เป็นผู้หาหลักทรัพย์มาค้ำประกันซึ่ง ถ้าผมไปใช้บริการใช้บริการบริษัทเอกชนเนี่ย ผมจะต้องมีมีค่าดอกเบี้ยต้องมีค่าธรรมเนียมในเรื่องของหลักประกันด้วย
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นในในการแก้ไขพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความอาญาตรงนี้เนี่ย เราก็มีการ แก้ไขในเรื่องของการใช้ สิทธิพื้นฐานสิทธิมนุษยชนโดยหน้าที่ว่า
ครับ
โดยรัฐธรรมนูญบอกว่าการกระทำผิดของบุคคลเนี่ยในทางอาญานี่ต้องสันต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยในเรื่องของการใช้สิทธิ์ ใช้ความเป็นมนุษย์ของตัวเองเนี่ย
ครับ
ไปประกันตัวเองเนี่ย
ครับ
ในคดีเบื้องต้นเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องควรแก้ไข
อืม
มันก็ต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เราสู้คดีเสร็จแล้ว ในชั้นประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยเราก็ใช้สิทธิความเป็นมนุษย์ของตัวเองเนี่ยก็ไปประกันตัวได้ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ลดภาระในเรื่องของทางทางสังคมแล้วก็ลดภาระในเรื่องของความหนาแน่นของ ราชทัณฑ์ในส่วนของเรือนเรือนเรือนจำ วันนี้ในเรือนจำเรามีนักโทษอยู่ สามแสนแปดหมื่น กว่าคน
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีโทษแล้วก็ในระหว่างสู้คดีระหว่างการประกันตัวในระหว่างชั้น ชั้นตั้งแต่ชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นศาลเนี่ย ก็เข้าไปแออัดนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า เราก็ควรที่จะให้สิทธิของความเป็นคนไทยความเป็นมนุษย์ภายใต้รัฐธรรมนูญในการที่จะต้องเชื่อใจ แล้วก็หาผู้ค้ำประกันมา
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย เรามีเทคโนโลยีในเรื่องของการที่จะมาควบคุม
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะ
ครับ
ในกรณีที่ถ้า ผู้ถูกกล่าวหา ว่าเป็น คือตอนตอนตอนแรกชั้นแรกนี่ยังไม่เป็นจำเลย
ครับ
ก็ยังเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับเมื่อผู้ถูกกล่าวหายินยอมในเรื่องของการที่จะให้ทางกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าในชั้นไหนก็ตาม สามารถที่จะใส่ข้อ อี เอ็ม ข้อข้อ
ครับ
อี เอ็ม
กำไล อี เอ็ม
กำไร
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับ
เราเราเราก็เรียกว่าข้อกำไร อี เอ็ม ที่ เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่า บุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งไหนเราก็สามารถว่าคุณควรจะมีการเคลื่อนย้ายควรจะต้องแจ้งอะไรยังไงเราสามารถที่จะ ควบคุมสามารถที่จะลงรู้เขาได้
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรากลัวเขาหนีไปต่างประเทศ ถ้าในกรณีพาสปอร์ตก็ก็ยึดพาสปอร์ตหรือว่าแจ้งในส่วนของ
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีไปไหนได้
ครับ
นะครับแต่ว่าด้านด้วยในคดี ที่ไม่ใช่อุกฉกรรจ์หรือว่าเป็นคดีที่มีโทษหนักผมคิดว่าก็ไม่มีใครคิดจะหนีนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นการเสียอิสรภาพกับ ของพี่น้องประชาชนที่ ที่อาจจะโชคร้ายก็ได้บางคน
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยถ้าในกรณีเขากระทำความผิดจริงเนี่ย เราก็ไม่ว่ากันแต่ว่า
ครับ
มันมีส่วนหนึ่งที่ ที่ตำรวจไปจับผู้บริสุทธิ์ที่เราเคยได้ยินว่า เป็นแพะรับบาป
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยหลักการทางกฎหมายคดีอาญาเนี่ยเขาบอกว่า ปล่อยปล่อย ปล่อยคนผิด ร้อยคนปล่อยคนผิดร้อยคนหรือปล่อยคนผิดพันคน ดีกว่าไปลงโทษคนที่บริสุทธิ์เพียงคนเดียว
อืม
อันนี้ก็ถือว่า
ครับ
ถือว่าเป็นหลักโดยธรรมชาติ
ครับ
นะครับเมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ทางกติกาทางสังคมทางกฎหมายเนี่ยอะไรที่มันล้าสมัยอะไรที่เรามีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยควบคุมได้เนี่ยเราก็จะต้องแก้ไขกฎหมายให้ให้ทันสมัยนะครับครับ
ครับ แล้วขณะนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับท่านครับ
ก็อยู่ในขั้นตอนในการเสนอของสภาผู้แทนนะครับที่เราจะต้องเสนอ
ครับ
นะครับทั้งทั้งสองฉบับนะครับเพราะว่า ขั้นตอนการเสนอเนี่ย กฎหมายถ้าเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนเสนอเนี่ย ก็จะต้องเสนอสภาเมื่อสภาเห็นชอบ อาจจะเป็นการตั้งคณะกรรมการวิสามัญ
ครับ
นะครับมันยังมีการฟังความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
ก็ไปฟังประชาชนว่าใครเห็นด้วยเป็นยังไง ในเรื่องของกฎหมายนี้จะมีการแก้ไขหรือยังไงอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม หลังจากนั้นก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเมื่อศึกษาเสร็จแล้วก็ นำมาสู่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เมื่อสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเนี่ยก็ตามวาระหนึ่ง สอง สามแล้วก็ให้วุฒิสภา
ครับ
นะครับนั่นนี่ก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของการออกกฎหมายก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาครับ
ครับ ผมขอเจาะลึกไปที่มาตราของร่างกฎหมายนะครับ เปลี่ยนจากการกักขังแทนค่าปรับเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ครับท่านครับ มีทั้งหมดกี่มาตราครับ
เออ มันมีประมาณสักสิบกว่ามาตรานะ
โอ้สิบ
ครับพอดีวันนี้ผมไม่ได้ติดฉบับร่างมา
ครับ
นะครับแต่ว่าผมก็จะพูดในประเด็น รวมประเด็นกว้างๆนะครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องของที่จริงแล้วสาระสำคัญมันเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องดูหลังจากที่ตั้งคณะกรรมการแล้วเนี่ยก็คงจะต้องแก้ไขอาจจะมีการเพิ่มเติมมาตราอะไรขึ้นมาอีกนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ก็พอดีผมติดในเรื่องของการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติคำสั่งเรียก
ครับ
ของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเมื่อกี้ก็มีสิบห้ามาตรา
โอ้
นะครับแต่ว่าในเรื่องนี้ก็ประมาณสิบกว่ามาตรานี่แหละครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของผมอยากจะเรียนว่าการการใช้การบำเพ็ญประโยชน์แทนค่าปรับเนี่ยสามารถช่วยแก้ปัญหาสังคม ได้
ครับ
หลายด้านด้วยกัน
ครับ
ผมผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
เช่นในเรื่องของส่งเสริมความรับผิดชอบ ผู้ผู้กระทำความผิดจะได้มีโอกาสเรียนรู้และก็สำนึกความผิดที่ตนได้ทำโดยการทำงานเพื่อสังคม
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับลดภาระค่าใช้จ่ายสำหรับบางคนที่ไม่สามารถจ่ายค่าปรับได้และบำเพ็ญประโยชน์แทนค่าปรับช่วยลดภาระทางการเงินให้กับครอบครัวของเขาด้วยนะครับในเมื่อที่เขาถูกได้กระทำผิดไปแล้วเนี่ยจะต้องได้รับการ
ครับ ครับ
รับ ชดเชยหรือว่าจะต้องชดใช้
ครับ
นะครับทางสังคม สามเนี่ยเพิ่มคุณค่าให้แก่ชุมชน เช่นงานบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเพิ่มมูลค่าซึ่งคนเหล่านี้เราก็ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่า เขาจะต้องดูประเภทในการบำเพ็ญประโยชน์ในในสิ่งที่เขามีความเชี่ยวชาญและชำนาญด้วย
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าเขาทำงานไม่เป็นเราก็จะให้เขาไปบำเพ็ญประโยชน์ในสิ่งที่เขาทำไม่ได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่า ทำให้มีการช่วยเพิ่มมูลค่าและความเจริญให้แก่ชุมชนและการทำความสะอาด พื้นที่สาธารณะหรือการช่วยเหลือทางสังคม <coughs> คือเยอะผมว่าเยอะไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
เขา <coughs> เขามีภูมิลำเนาที่ไหน ก็ต้องเอาพื้นฐานในพื้นที่ในบ้านเขานั่นแหละให้เขาไปทำประโยชน์
อืม
อันนี้ก็คือโดยหลักทั่วไปนะครับ ประการต่อมาก็คือลดลดการกลับมากระทำผิดซ้ำ
อืม
นะครับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่มีประโยชน์สามารถช่วยปรับปรุงทัศนคติและพฤติกรรมของผู้กระทำความผิดให้มีโอกาสกระทำความผิดซ้ำน้อยลง
ครับ
อันนี้ก็คือในเชิงจิตวิทยา ทุกคนในทางสังคมเมื่อคนเข้ากระบวนการอย่างนี้เขาก็รู้นะสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาไปทำโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าปรับแล้วเนี่ยเขาสำนึกเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเขาก็รู้นะ มันเกิดความเกิดความละอาย
ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ลดในเรื่องของ การกระทำความผิดซ้ำ
ครับ
นะครับส่งเสริมให้การมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับการให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและความร่วมมือการแก้ไขปัญหาทางสังคม
ครับ
ก็หมายความว่าในชุมชนในพื้นที่อันนี้ครับเราก็จะต้องกำหนดให้ได้ว่าถ้าในกรณีมี มีการกักขังและก็มีการบำเพ็ญประโยชน์แทนค่าปรับนั้นเนี่ยในพื้นที่ชุมชนอย่างนี้มีภารกิจกี่เรื่อง
อืม
ที่จะต้องให้บุคคลเหล่านี้เข้าไปทำร่วมกัน
ครับ
อันนี้ก็คือความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของชุมชนนั้นๆ
ครับ
ให้มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็แต่ในกระบวนการทางสังคมมันก็จะมาหล่อหลอมกันเอง
ครับ
เพราะทุกคนมันรู้จักกัน นะครับอาจจะต้องไปสนทนาบางคนก็ไปปลอบใจ เออไม่เป็นไรหรอกคราวนี้เราก้าวผิดไปแล้วนะครับคราวหน้าเราต้องระมัดระวังอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันจะได้ ภาพลักษณ์เป็นรอยยิ้มเป็นรอยยิ้มของสังคมแล้วก็ มันไม่มีความรู้สึกเหมือน อำนาจกฎหมายมารังแกประชาชน
อืม
อันนี้สำคัญนะ
ครับ
มันจะมีความรู้สึก ผมไม่อยากเห็นสังคมไทยหนึ่งเกิดความเหลื่อมล้ำสองเมื่อเกิดความเหลื่อมล้ำเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
คนในสังคมที่รวยกว่าหรือคนที่มีอำนาจสูงกว่ามากดขี่ข่มเหงเกิดความแบ่งชนชั้นเนี่ย
ครับ
เนี่ยครับเมื่อเมื่ออย่างนี้เกิดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจะก็ก่อให้เกิดความ แบ่งพรรคแบ่งพวก
ครับ
มันจะก่อให้เกิดความแตกแยกทางสังคมในเชิงลึก
ครับ
แล้วก็จะทำให้ผู้บริหารหรือว่าการที่จะเอางบประมาณหรือทำอะไรเราเหล่านี้ลงมาในพื้นที่เนี่ยก็จะเกิดความขัดแย้งตลอด
ครับ
ก็ทำให้สังคม ไม่น่าอยู่ต่อไป
ครับ
นะครับผมคิดว่าประโยชน์มากมายนะครับ
ครับ ฟังถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนรวมถึงผมเองยังมีข้อสงสัยครับท่านสนิทพงศ์ครับถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะมากำกับดูแลตรงนี้ครับมีหน่วยงานใดบ้างครับท่านครับ
คือที่จริงแล้วมันมีประเทศไทยเรามีมีหน่วยงานเยอะมากเลยนะ
ครับ
เอ่อกระทรวงก็ตั้งยี่สิบกระทรวงหนึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีสำหรับในหน่วยงานที่มันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยอย่างกรณีสำนักงานคุมประพฤติอย่างเนี้ย เอ่อของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่าสามารถที่จะกระจาย ออกไปให้ได้กว้างขึ้นนะครับเรื่องสำนักงานคุมประพฤติก็ดี
ครับ
กองทุนยุติธรรมก็ดี นอกนั้นก็จะอาจจะต้องไป เอ็ม โอ ยู กับในส่วนของกรมการปกครอง
อืม
ในส่วนของท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ในการออกกฎหมายเนี่ยก็จะต้องตั้งคณะกรรมการก็ถือว่าเป็นระเบียบหมายความว่าเป็นเป็น ผลพวงจาก
ครับ
การ แก้ไขหรือยกร่างกฎหมายใหม่
ครับ
ก็อาจจะเป็นออกมาเป็นเป็นเป็นประกาศเป็นกฎกระทรวงหรือว่าเป็นระเบียบของของอะไรต่างๆในหน่วยงานของกระทรวงนั้นๆนะครับอย่างกรณีของกรมการปกครองเนี่ยอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อบตเนี่ยท้องถิ่นและท้องที่เนี่ย
ครับ
ก็จะต้องมีส่วนช่วย นะครับผมคิดว่าในส่วนนี้ในเรื่องของปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีพื้นที่ไหนที่ผู้ใหญ่บ้าน ไม่รู้ว่าในหมู่บ้านตนเอง มียาเสพมียาเสพติด
ตรงไหน
ตรงไหนบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้น หน่วยหน่วยเมื่อกี้กระทรวงยุติธรรมนะครับ
ครับ
สองกระทรวงมหาดไทย
ครับ
สามกระทรวงสาธารณสุข
อืม
เห็นไหม
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้าไปในเรื่องของดูแลสุขภาพ สุขภาพจิตสุขภาพกายอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้อง บูรณาการกันไม่อาจจะเป็นไตรภาคีพหุภาคีหรืออะไรก็ว่ากันไป ส่วนหนึ่งก็อาจจะต้อง มีในส่วนของกระทรวง พัฒนาสังคม
ครับ
และความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
เช่นการไปประกอบอาชีพการไปส่งเสริมอาชีพอาจจะในกรณีถูกกักขังแทนค่าปรับนานหน่อย
ครับ
ไปฝึกอาชีพได้เลยในขณะที่พื้นฐานตัวเองมาไปบำเพ็ญประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ได้ความชำนาญแล้วก็อาจจะไปสอนบำเพ็ญประโยชน์สอนให้ในสังคมเนี่ยถ่ายทอดวิชาที่ตัวเองได้รู้อยู่เนี่ย
ครับ
มันกว้างขวางมาก
ครับ
แทนที่ว่าเราจะเอาคนกลุ่มนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยในประเทศเนี่ย มีมีจำนวนเยอะมาก
ครับ
นะครับมีจำนวน ร่วมพันร่วมหมื่นคนในกรณีที่
ครับ
มีการกักขังแทนค่าปรับเนี่ยครับก็คิดดูดิคนจำนวน หลักหมื่นอย่างเนี้ยเข้าไปกักขังแทนค่าปรับอย่างเนี้ย มันก่อให้เกิดภาระรัฐในเรื่องของการดูแลอย่างไร
ครับ
และคนเหล่านี้เนี่ย ตื่นขึ้นมาถ้าไปนั่งถูกกักขังนะ ก็ หายใจทิ้งไปวันๆอ่านอกเหนือจากหายใจทิ้งไปวันๆแล้วมันต้องบริโภคคนเหล่านี้ก็ต้องบริโภคไม่ว่าจะต้องมีอาหาร
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วค่าอาหารใครเป็นผู้รับผิดชอบ
รัฐ <chuckles> ครับท่านครับ
อ่ารัฐเป็นผู้รับ อ่าเงินงบประมาณรัฐ แทนที่ว่าจะไปทำเรื่องอย่างอื่นก็ต้องมาดูคนเป็นหลักหมื่นคนอย่างเนี้ย
ครับ
แล้วในทางกลับกันเนี่ยเราไม่ต้องดูแลแล้วเราเอาคนจำนวนหมื่นคนอย่างเนี้ยกลับไปสู่สังคม ครอบครัวเขาเนี่ยอบอุ่น
ครับ
กติกาเราควบคุมได้ ความอบอุ่นมีรัฐไม่ต้องดำเนินการ ความบอบช้ำในทางด้านจิตใจเขาลดน้อยลง ในขณะเดียวกันการบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยก่อให้เกิดในภาพรวมอย่างแท้จริง
ครับ
ผมคิดว่าแทบจะไม่มีอะไรข้อเสียเลยนะครับ แต่ในเรื่องของการที่มองลึกลงไปนะครับในกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่ ทำแล้วอาจจะยังไม่ค่อย ได้ feedback มาเยอะอย่างนี้ครับอาจจะไม่ได้ถ้ามองในทางการเมืองอาจจะ
ครับ
อาจจะไม่มีคะแนนอะไรที่เห็นเด่นชัดอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็พยายามเก็บในรายละเอียด นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เราต้องยอมรับว่าในสังคมประเทศไทยเรา
ครับ
เรามีมานานแล้วแล้วก็มันมีอยู่จริง
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าในโอกาสที่เรา มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสภานิติบัญญัติที่เราสามารถออกกฎหมาย แก้กฎหมายที่ล้าสมัย
ครับ
แก้กฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคร่างกฎหมายใหม่ที่เห็นว่ามันเอื้อประโยชน์อะไรต่างๆก็ก็ควรที่จะทำในขณะเดียวกันที่เมื่อกี้พูดกัน
ครับ
ในเรื่องของร่าง พระราชบัญญัติคำสั่งเรียกเนี่ย
ครับ
วันนี้ตามรัฐธรรมนูญปีปีหกสิบเนี่ยครับ
ครับ
ในพรบร่างคำสั่งเรียกในปีห้าสี่นะครับก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
ครับ
ซึ่งในปีห้าสี่นั้นเนี่ยออกร่างพระราชบัญญัติตาม รัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็คุยในเรื่องของเชิง ในการที่จะต้องมีโทษ ก็คงจะเหลืออยู่โทษสองชนิดก็คือโทษทางวินัย โทษทางวินัยกับโทษในเรื่องของการผิดจริยธรรมในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบซึ่งมันก็ต้องดูมันต้องดูบริบทกว้างว่าการผิดวินัยการผิดจริยธรรมนั้นในพื้นฐานขององค์กร
ครับ
ในส่วนของภาครัฐเช่นในส่วนของกพเนี่ย
ครับ
ทางทางวินัยมีอะไรบ้าง
ครับ
มีกพมีฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรเอกชน
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีพูดไปถึงเราสามารถที่กำหนด โทษทางพินัย ทางพินัยเนี่ยถือว่าไม่ใช่เป็นเป็นโทษทางอาญาเหมือนกับเป็นโทษที่จะต้องชดใช้
ครับ
ค่าปรับในการที่เราไปละเมิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็ต้องลองดูว่า สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีค่าปรับทางพินัยด้วยเนี่ยมันจะ สอดคล้องกับรัฐกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบหรือไม่ครับ
ครับ ทีนี้มาถึงความคาดหวังของท่านสฤษดิ์พงศ์นะครับ กับการเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา เปลี่ยนจากการกักขังแทนค่าปรับเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ พร้อมกับฝากถึงทางฝากฝั่งรัฐบาล ฝากฝั่งฝ่ายค้าน ร่วมกันผลักดันกฎหมายนี้ รวมไปถึงวุฒิสภาด้วยครับท่านครับ
ครับคือในการแก้กฎหมายหรือร่างกฎหมายใหม่เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราแต่ละฝ่ายเนี่ยมันยืนคนละมุม
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลก็ยืนมุมในการที่จะ ที่จะดำเนินการแก้ไขในเรื่องของเครื่องมือในการบริหารประเทศ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านเนี่ยก็จะยืนอยู่ในมุมที่คอยตรวจสอบ แต่ท่านในกรณี ฝ่าย ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายค้านในเรามองเห็นในประเด็นเดียวกัน มันก็จะเป็นเป็นเรื่องง่าย
ครับ
อย่างกรณีเมื่อกี้ที่เราพูดคุยกันในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติคำคำสั่ง
คำสั่งเรียกครับ
เรียก อย่างนี้มองเห็นเหมือนกันหมดเลย
อืม
ผมนั่งเป็นประธาน กรรมาธิการวิสามัญผมก็รู้สึกสบายใจ
ครับ
เพราะฟังแล้วเหมือนกันหมด ความเหมือนมากกว่าความที่แตกต่างความเหมือนกันเนี่ยในร่างสี่ร่างเนี่ยมันเหมือนกันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เพราะฉะนั้นความแตกต่าง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้เราปรับจูนในความเป็นไปได้เนี่ยนิดเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนกันถ้าฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายค้านเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ในเชิงภาพรวมอย่างนี้ก็ก็คงไม่ยาก
ครับ
ในขณะเดียวกันบางเรื่องอยากฝากถึงฝ่ายบริหารทาง รัฐบาลเนี่ย
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยวุฒิเนี่ย การที่จะไปยกร่างกฎหมายหรือไปสร้างกฎหมายใหม่หรือแก้ไขกฎหมายเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมีข้อจำกัด
ครับ
โดยเฉพาะในการร่างเนี่ยมันก็จะมีว่าเอ๊ะเป็นร่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่า
ครับ
มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของการตั้งงบประมาณตั้งกองทุนใช้จ่ายงบประมาณเนี่ย
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีในการในฝ่ายบริหารในการที่จะเห็นชอบหรือเห็นด้วย
ครับ
ในการที่จะ เอ่อ เอาร่างนี้เข้าสภา เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีร่างอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ที่เกี่ยวข้องบางกฎหมายบางฉบับเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าทางฝ่ายนิติบัญญัติก็ไม่ติดใจนะในการที่จะ ให้ฝ่ายบริหารหรือครม.หรือกระทรวง
ครับ
ในการที่จะไปทำร่างตัวเอง
ครับ
แต่ขอให้เนื้อหาสาระกับการแก้ปัญหาเหมือนกับที่ฝ่ายนิติบัญญัติต้องการ
ครับ
คือเป้าหมายกับวัตถุประสงค์ในการที่จะแก้ไขหรือสร้างกฎหมายใหม่เนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน
ครับ
แต่ถ้าเมื่อสสไม่สามารถที่จะเสนอกฎหมายอันนี้ไปได้เนี่ย ผมเสนอว่าให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยสั่งให้กระทรวง เอาเนื้อหาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไปร่างเป็นเจ้าของเรื่องเอง
อาครับ
มันก็จะไม่ขัดกับในเรื่องของว่าด้วย พระราชบัญญัติการเงินที่จะต้องขออนุญาตนายก
ครับ เป็นฉบับของครม.
เป็นเป็นฉบับของครม.
ครับ
แต่เมื่อมันเป็นเรื่องความสำคัญอย่างนี้แล้วก็สสเห็นด้วยอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ผ่านสภา
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น ที่ผมเสนอร่างว่าด้วยเรื่องของการแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติผลไม้ไทย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วของของรัฐเนี่ยก็มีในคณะกรรมการ ฟุตบอร์ดเนี่ย
ครับ
ซึ่ง อันนี้แก้ปัญหา ในส่วนของกระทรวงเกษตร
ครับ
กับผลไม้สิบชนิดเอง
อืม
นะครับแต่ว่าในความเห็นผมเนี่ยผลไม้ไทยมากกว่าสิบชนิด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ
ครับ
ลำไยมังคุด
โอ้
กล้วย
ครับ
สับปะรดหรืออะไรต่างๆมันก็จะมีจะมีมาตามฤดูกาล
ครับ
ในขณะเดียวกันก็จะมี ผักด้วยผักที่ที่ทำให้การปลูกครั้งละใหญ่ๆอย่างนี้เช่นกรณีกระหล่ำปีอะไรอย่างนี้หรือว่าหลายชนิดที่ปลูกในส่วนของภาคเกษตรกรเพราะฉะนั้นถ้าเราสสเสนอในการที่จะไปตั้งกองทุนหรือ
ครับ
ผู้บริหารคณะกรรมการระดับชาติในการบริหาร ในกรณีผลไม้ไทย
ครับ
เช่นในเรื่องวางแผนในเรื่องของเชิงคุณภาพ
ครับ
ทำระบบในเรื่องของ สร้างความปลอดภัย
ครับ
สร้างกองทุนในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของ ภัยพิบัติในเรื่องของผลไม้เวลาถูกน้ำท่วมพายุอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่จะทำให้เกษตรกรลงทุนและสบายใจ ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องหาตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการปลูกผลไม้ไทย ให้ได้มีคุณภาพมิเช่นนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะมีประเทศ เพื่อนบ้านเช่นประเทศจีนก็จะมาทำลงทุเรียนเอง
ครับ
ทำลงมังคุดทำลงอะไรต่างๆก็เยอะไปหมดบางเรื่องก็เป็น พืชผลไม้ผักเช่นข้าวโพดอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
ก็จะต้องไปต่อยอดในเรื่องของการทำอาหารสัตว์
อืม
การไปต่อยอดในภาคอุตสาหกรรมในเรื่องของการทำอาหารแห้ง
ครับ
แล้วก็ส่งออกตลาดในประเทศ
ครับ
ซึ่งเหล่านี้ครับถ้ารัฐเนี่ยเข้าไปบริหารการจัดการแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง